โอ้โห yes นี่ไงที่หนูจะต้องวาดอ่ะพี่กันใช่ไหมไปตามน้องไป ตามน้องไปเร็ว ตามน้องไปเร็ว ว้าวพี่การพาน้องไป พี่การพาน้องไปหน่อยแล้ว นี่นี่นี่ไปหาเลยไปเลยพาน้องไป ไปเลยค่ะ พาเป็นน้องไปทักทายเลย บ๊ายบายบ๊ายบายนู่นไปตามหา Pinkfong ดิไปตามหา Pinkfong ไปนู่นเดินเดินไปตามหา Pinkfong เลยพี่การพาน้องไปหา Pinkfong เออ ไปเลยไปเลย นั่นไง บ๊ายบายบ๊ายบายชุบแม่แนวใครมาใครมาลงไปเลยสวัสดีค่ะป้าสองสี่ค่ะ เย้ป้าพี่กันได้อะไรด้วย ติดเลย ให้ daddy ติดให้เลยไหนน้องแล้วได้อะไรโอ้ได้เข็มกลัดผู้กล้าใช่ไหม พร้อมจะตะลุย ocean หรือยัง พร้อมยัง พร้อมยัง โอเค
เห็นไหมถึงไหม
เห็นไหม
อ่ะเหยียบขาพ่อเหยียบขาพ่อโอเค
ว้าว
ไหนไหนไหนปูยักษ์
ฮะ มันเป็นไง มันคือปูหรือกุ้งคะพี่กัน
กุ้งค่ะ
โอ้
สีดำ
ไหน
สีดำตัวนี้น่าสงสัยมากเลย
นี่มันจะรินฟิช
ตรงนั้นเหรอ ไอ้ตัวนี้ส้มดำ
ต้นไม่เลยนะเจอตั้งสองตัว
ตรงไหนอะตัวไหนเอ่ย มันคืออะไร มันพรางตัวใช่ไหมนี่มันเหมือนมากเลย
อัน
เห็นไหม มันเหมือนกับปะการังใช่ไหม เหมือนไหม เด็กๆจะหาเจอไหมนะ มันคืออะไรนะ คือมังกรทะเลเจ้าแห่งการพรางตัวอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหน
อยู่ไหนเอ่ย
นี่
นี่ไง
เดี๋ยวนี้ นี่กี่ตัวเจอไหม
นี่เลย
กี่ตัว
ซ่อนๆอยู่ใช่ไหม
ซ่อนเลยใช่ไหม ว้า
ตั้งสี่ตัวมันเหมือนตัวสัตว์ประหลาดอะตรงนั้นอะ
ว ใช่ไหม
ตัวมันขยับอะมันเหมือนมังกร
เหมือนสัตว์ประหลาดเลย
ก็แบบอย่าง
แต่มันยังไม่ออกมา
นี่ไล่จับพิงพองจับพิงพองจับพิงพอง น้องรัก น้องรักจับพิงพองด้านหลัง โอ้
ก็เดินข้ามไป
ก็เดินข้ามมาปกติค่ะเดินมาเลย เอาเดินมาเดินมา นั่นไงอ่ะจับปลาจับปลา จับปลา ว้าว นี่จะเป็น Lion Fish นะคะปลาสิงโต
มันกัดใช่ไหม
กัดไหมมันกัดไหม
ต้องไปเลี้ยงว่า
โอ้
ไม่ใช่พ่อ ปลา
ปลาหนึ่ง
จ้ามัน
ไปดู
ได้ อุ้ยอุ้ย
เจอของ
เฮ้ย อุโมงค์ อุโมงค์ปลา ลอดอุโมงค์มา อ้าว น้องรักอะน้องรักดูไหนน้องรักดูปลามีกี่ตัว
เฮ้ย
เห็นไหม ขาพ่อ เหยียบขาพ่อ เหยียบพ่อ
ปลาไหลสวนนะคะ ฮะ ปลาจิ้มฟันจระเข้ลาย ลายอะไร อยู่ไหน
คิ้วเนี่ยปลาจิ้มฟัน
ชิวชิวชิว
ปลาจิ้มฟันอยู่บนอันนี้ปลาจิ้มฟัน
อะไร
ปลาอมไข่ตาแดง
อ๋อนี่ปลาจิ้มฟันนี่เหรอ
อันไหนปลาจิ้มฟันนี่นะใช่ไหม
อันนี้อะไร นี่เหรอ
ปลาจิ้มฟันด้วยเหรอ
ไหน
ปลาจิ้มฟัน จระเข้ลาย
อ๋อปลาจิ้มฟัน
ลายค่ะ
นี่เป็นม้าน้ำนะคะโอ้ดูมันเกาะเกี่ยว ใช่ อ้าว มันมีเสียง แต่อันไหน เบบีนี่มันร้องยังไง <laughs>
เอาแต่อันนี้
หนูชอบตรงนี้ใช่ไหมโซนนี้หนูชอบที่สุดใช่ไหมเยี่ยมเลยใช่ไหม
เราตัวนี้ใหม่เสียงมันยังไม่ออก
ไปกันอยากเข้า jungle แล้วโอ้ กันรอเลยน้องไปหากันเลย
ตลาด
ว้าว โอ้มีปลาอยู่ข้างหน้าเลย ตามไปเลย <laughs> สลาแมนเดอร์ใช่ไหม
สลาแมนเดอร์ไหม
สลาแมนเดอร์ใช่ไหมจิ้มมันนี้
ไป พ่อ
มันคืออะไรนะ
เจอตรงโต๊ะ
อ๋อ
น้องตาต่อยมันเลย
เหรอ
ต่อยมันเลย
มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะตัวแบบนี้มีพิษหรือไม่มีพิษคะ เพราะว่า มันมีสีสันสวยงามแสดงว่ามีพิษใช่ไหม ไปตรงไหนต่อ
ตรงนี้ไม่ต้องดูเพราะว่า
นู่นอยู่ข้างบนนู่น โน่น พี่กันเข้าถ้ำแล้ว มันคืออะไร มีไหม อย่าเข้านะไม่รอดนะ
หนูเคยเห็นใน
จิ้งเหลนตาแดง
แม่หนูเคยเห็นในคลิป
มันพรางตัวใช่ไหม นั่นไงมัน
หนูเคย
จ้องเราอยู่ อืม
สวยเลยได้
<laughs> พี่กันตกใจมันใช่แล้วโอ้โห
บ๊อบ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 
นี่ไงมันกินบอบบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
เอาขับบ๊อบบ๊อบไป
มันเป็นบ๊อบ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  นี่ไงมาแล้ว ว้าวว่ายน้ำแล้ว
ตรวจ ลายสมิงว่าปลาที่หัวขาดไว้เนี่ย ใส่มันแก่ละ
ปลาอะไรนะปลาไหลปลาช่อนอะไรนะปลาช่อนอเมซอนใช่ไหมไอตัวยักษ์เนี่ย
ปลากระเบนตัวใหญ่นะ โอ้โห
แล้วไอตัวนี้มันงับมาหาน้องแล้ว ใช่ มันคือ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนหัวคว่ำ ติงทะเล จับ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 
ฝั่งนี้ด้วยท่อนไม้
มันเป็น
มาเลย เราว่าไปจับมันดิ จับพิงฟองดิ จับนี่ไล่จับดิไล่จับไปพี่ชา ตรงไหนอีกอ้าวหายไปหมดแล้วนู่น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 
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นู่นไปนู่นแล้วมาแล้ว น้องน้องดูพี่กันเหยียบมีไฟด้วยนะ
เหยียบสิเหยียบสิมีไฟไหม
อุ้ยอุ้ย เอาเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกสิ
วิ่งไปนู้นสิ วิ่งไปทางนู้น
อุ้ย
ชอบตัวสีฟ้า
นี่กัน
นี่ไง เจออะไร อันนี้คืออะไรเรืองแสง โนล่าอุ้ยนู่นนู่นมีตรงนู้นอีก ตามกันไปสิ ตามมา ว้าวอันนี้แมงกะพรุนหนัง เหมือนกับแมงกะพรุนที่หนูเจอที่ทะเลปะ <laughs> ที่หนูกับตาเจอใช่ไหม
แต่อันนี้มันมีดอกไม้บนตัว มันมีดอก
ละกันรอก่อน อยู่ข้างบนดูข้างบน เอาละ ข้างบนนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดีแล้วเราก็ไม่ได้
ปลาฉลาม ปาก แต่พี่กัด
เปิด
ยากมาก
เอาไปจากที่ฉันตรงนี้ก่อนค่ะ
เยอะ
ปล่อยว่าลูกไหน
สัตว์รั้วบ้านเรา
กลัวไหม แหลมเลยใช่ไหม
โอ้ ดูนี่ปลาเยอะมาก
เข้าไปในอุโมงค์มันนะคะ
มีการ
พี่กันไม่ได้จับมันนะ
เยี่ยมมากเลยเหรอ
ไม่ตัวละ
มาแล้วพี่กันไปใกล้ๆมันเลยให้มันงับงับหัวพี่กันเลย
แม่ตัวนี้น่ารักกว่าเยอะ
โอ้ยเต็มเลยเยอะแยะเลยเนาะ
ไปกันเถอะ สองตัว
แต่ตัวนี้ไม่มี
โอ้
เจ็บมันอะไรขนาด
มันมาหาน้องแล้ว พี่กันดูพี่กันเขาจะให้
เขาไปตรงนู้นอ่ะ อยากไปดู
เจอฉลามเกนใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย อ้าวโอ้ดูน้องดูปลาดิ เยอะเลย ไปนั่งดูมันสิ วุ่นวายว้าวุ่นมากเลย
ไปดู
หันไปดู โอ้เจ้าช้างตามน้องมาอีกแล้ว ใช่ไหม ฮะ โอ้ ว้าว ดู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  ดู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 มันเดินแถวลงมาแล้ว
หิมะหรืออะไรอ่ะ
เป็นเกล็ดน้ำแข็งเฉย
มาอีกแล้วออกมาจากประตูอีกตัวนึงแล้ว
ๆเฮ้ยน้องรักมันมาหาน้องแล้ว
มาจากประตูอ่ะ เขาปล่อย
อย่า
อย่า
จับ อย่า ออกมา
นั่นไงนั่นไงมาอีกแล้ว
מיוחדות נגד נשיקות. ברזלים, הכפפות זה נגד נשיקות. תראה, הם לחוצים עליו.
อ้าวเลือกรูปนะคะ
ลูกค้าสนใจภาพค่ะเดี๋ยวรบกวนงดถ่ายวิดีโอ
เข้าด้านในเลย ล่อ ว้าว
ตัวใหญ่จะชื่อว่าฉลามเสือทรายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในแทงนี้ ส่วนใหญ่จะมาจากประเทศอเมริกาเลย สำหรับตัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ 300 กิโลกรัมถึง 400 กิโลกรัม อายุประมาณ 17 แล้วก็ถึง 18 ปี สำหรับตัวนี้เรือจะอยู่บนโซนความลึก 3 เมตรนะคะ มีหูฉลามด้านล่าง
ไงพี่กัน
ด้านล่างนะคะเป็นลายเสือ้ดาวตัวนี้ชื่อเล่นว่าเลโอนานะคะความยาวถึง
ไหนโอ
4 เมตรเลย มีเยี่ยงพิษที่หาง
อะไรคะไหนดูหน่อย
มันเท่ากันลูกมันเท่ากันลูกเท่ากัน
อะไรคะไหนดูหน่อยค่ะ
เท่ากันเลยค่ะเท่ากันเลย
โอ้ยน้องเพนกวินเลยของน้องรักสี
เหมือนกันค่ะ นะน้องรัก ทำไมน้องรักจะเอาตัวไหน
สีชมพู มันออกมาแล้ว
เอาน้ำเข้าไปแล้วออก อะไร